สวัสดีครับวันนี้มาดูป่าไม้ ริมอ่างเก็บน้ำนะครับที่เห็นข้างนอกเนินจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง มุมนี้จะมีต้นไม้โตๆอยู่หลายต้น เป็นมุมพักผ่อน ของพี่น้อง ที่อยู่ชุมชนใกล้ๆแถวนี้ หน้าร้อนเขาก็จะมาพักผ่อนอยู่ ริมอ่างแถวนี้ ต้นลำดวนป่า ตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย ป่าในเขตชลประทานอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งนะครับตรงนี้ มะเดื่อ กินได้นะครับมะเดื่อ ต้นโตเลยต้นนี้ คงจะอายุเยอะแล้ว มุม สวยๆครับ ตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย นั่นก็ตะแบกเปลือกบางหรือต้นป่วย ต้นเปื่อย ต้นเขาจะออกขาวๆอยู่ติดกับต้น ตะกูนะครับบ้านผมเรียกต้นตะกู ส่วนบ้านๆจริงๆเรียกต้นก้านเหลืองนะครับต้นตะกู เยอะเลยมุมนี้เขาจะเรียกว่า ป่าก้านเหลือง นี่นะครับ ต้นตะกูหรือต้น ก้านเหลืองบ้านผมเรียก ไม้เนื้ออ่อนครับ อาศัยร่มเงาของเขานี่แหละครับ ต้นข่อยสวยๆข้างล่างนี้ต้นนนทรีเยอะเลยนะครับต้นนนทรี เยอะเลยต้นนนทรี ต้นนนทรีบ้านผมเรียกต้น อะรางนะครับ ต้นเล็กๆเยอะเลยนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่นานนะครับ โตเลย โตเร็วครับต้นนนทรีส่วนต้นนี้คือต้นตะแบกเปลือกบาง หรือต้นเปื่อย ต้นข่อย โอ้มุมนี้ร่มรื่นเลยครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ ขนาดผมอยู่ชุมชนใกล้ๆ กับมุมนี้ มีแต่ขี่รถผ่าน ไม่ค่อยได้เข้ามา โอ้ข้างล่าง โล่งดีเลยนะครับ ข้างบน หนาแน่นด้วยต้นข่อย ร่มรื่นเย็นสบายครับ มีหน้าล่ะเด็ก คนที่อยู่แถวนี้เขาถึงชอบมาพักผ่อนอยู่ในมุม ริมอ่างฝั่งนี้ ต้นข่อยครับ หุ้มต้นตะแบกเปลือกบางไว้เลย นะครับต้นตะแบกเปลือกบาง หรือต้นเปื่อย ต้นข่อยหุ้มไว้เลยนะครับโคนของเขา ต้นหวายครับ หวายก็เยอะ ต้นไม้เล็กๆเยอะเลย หวาย นี่ก็หวาย เล็กๆเหล่านี้ก็หวาย หวายเยอะเลยนะครับ โอ้ต้นเปื่อยเยอะเลยนะครับแถวนี้ ต้นเปื่อยเยอะเลย ต้นโตๆนี้ต้น มะค่าแต้ครับ ต้นมะค่าแต้ โคนมะค่าแต้ ไม้เนื้อดีนะครับมะค่าแต้ พึ่งพาอาศัยร่มเงาของไม้พวกนี้ เวลามาพักผ่อน เวลามานั่ง ชมวิวอ่างเก็บน้ำสวยๆ หลายคนชอบมานะครับมุมนี้ ต้นข่อยกับต้น ต้นแหนครับต้นแหน ต้นก้านเหลือง ครับต้นก้านเหลืองไม่ใช่ต้นแหนนะครับต้นก้านเหลืองหรือต้นตะกู ตะกูป่าครับ ขี้เหล็ก ต้นไม้เยอะเลยนะครับ ต้นตะกูป่าก็เยอะ โตมากเลย ป่าไม้ริมอ่างครับ ต้นคอม นี่ต้นก้านเหลือง โตเลยครับ แต่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ต้นตะกูพวกนี้เป็นไม้เนื้ออ่อน หมกป่า หวาย ตะแบกเปลือกบานกับต้นคอม นี่ก็ตะแบกเปลือกบาน หรือต้นเปื่อยนะครับ ขาวๆนี่ ต้นเปื่อยเยอะเลยโน่นก็ต้นเปื่อยครับ ที่เห็นขาวๆต้นเปื่อย ส่วนนี้คือต้นน้ำพอง ต้นน้ำพอง ลูกของต้นน้ำพอง ไม่ค่อยชอบหรอกครับต้นนี้ หนามเยอะ เข้าใกล้ไม่ได้เลย มีไผ่ด้วยนะครับไผ่ไร่ ไผ่ไร่ ไผ่ที่อร่อยที่สุด สำหรับผมก็คือไผ่ไร่นี่แหละครับ หน่อจะเท่ากับ ด้ามมีดด้ามพร้าเล็กๆเนี่ยนะครับ หน่อก็เท่ากับลำต้นของเขานี่แหละ ถ้าหน่ออ่อนๆยิ่งอร่อย โอ้ต้นคอม โอ้ต้นข่อย ข้างบนคลุมเต็มพื้นที่เลยนะครับ ส่วนข้างล่าง เป็นร่มเงาอย่างดี โอ้ต้นนี้นึกว่าต้นอะไรครับอยู่ข้างบนโน่นผ่านประจำนะครับเป็นถนน ต้นข่อยกับต้นมะเดื่อครับ เห็นไหมครับลูกมะเดื่อ เอาไป กินเมี่ยง ตำข่าตำตะไคร้ กินกับ มะเดื่อเป็นเมี่ยงที่อร่อย ตะแบกเปลือกบาง เดินเข้ามามุมนี้หน่อยนะครับ นี่ไม่ทราบว่าต้นอะไรครับโตๆ อืม มีหน้าล่ะข้างล่างร่มเย็นเลย วัยรุ่นหรือ คนทำงานที่เขามาพักผ่อน มุมนี้จะเยอะนะครับ แต่แบกเปลือกบาง ต้นอย่างนี้ถ้าดึงถอนไปปลูก เกิดดีเลยนะครับในช่วงที่หน้าฝนฝนตกชุกๆ พื้นที่ที่มีความ อุดมสมบูรณ์เล็กๆริมอ่างเก็บน้ำ พุ่มใหญ่ๆนั้น ต้นลูกหยี ต้นใกล้ๆนี้ต้นมะค่าโมง มุมป่าธรรมชาติดีเหมือนกันนะครับ ต้นประดู่ก็มีนะครับประดู่ ตรงๆสวยๆเลย ต้นประดู่ต้นนั้น โตเลยนะครับ ต้นประดู่ นานๆทีได้เข้ามาแถวนี้ มาดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง มะค่าโมงนี่ก็มะค่าโมง นี่ก็มะค่าโมง แถวนี้มะค่าโมงเยอะเลยนะครับ เป็นกลุ่มของต้นมะค่าโมง ข้างล่างเป็นโมกป่า มะค่าโมง มะค่าโมง ต้นประดู่ป่าสวยๆ ประดู่ป่า สวยเลยนะครับต้นประดู่ป่า ส่วนนั้นคือต้นโมกป่า ต้นโมกเยอะครับ ต้นโมกทั้งนั้นเลยแถวนี้ ส่วนนี้คือต้นเข่งหรือต้นลูกหยี มีขนาดใหญ่ โมกป่ามะค่าโมง ข้างล่างรกเลยครับ ป่าริมอ่างเก็บน้ำ ห้วยผึ้ง ถัดไปนู่นเป็นป่ายูคาลิปตัสของชาวบ้าน ส่วนแถวนี้เป็นที่ที่ เขตชลประทาน มะค่าโมงเยอะเลยครับแถวนี้ นั่นก็มะค่าโมง มะค่าโมง อ่ามุมนี้มะค่าโมงทั้งนั้นเลย ข้างล่างก็มะค่าโมง โมกป่า โมกป่า มะค่าโมง แล้วก็ต้นประดู่ป่า มุมมะค่าโมงแล้วมุมแถวนี้ มะค่าโมง มะค่าแต่ดูมุมนี้แล้ว สวยเลยนะครับ ร่มดีมากๆเลย วันนี้มาแต่เช้า แต่ถ้ามาสายๆหรือบ่ายๆ จะเป็นมุมพักผ่อนของคนแถวนี้ เข้ามาดูอ่างเก็บน้ำ เข้ามานั่งเล่น มาพักผ่อน มันมีความร่มรื่นอย่างนี้เลยครับ ผู้คนถึงได้มาอาศัยร่มเงาของต้นไม้ ต้นอะราง สองต้นนี้ก็ต้นอะราง หรือต้นนนทรี ขนาดผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มา ดูไม่ค่อยมาสำรวจแถวนี้เลย อืม เป็นร่มเงาดีมากๆเลยนะครับ ต้นตะกรูหรือต้นก้านเหลือง โตแล้วก็เยอะมากเลยแถวนี้ ไม้เนื้ออ่อนนะครับ ต้นตะกู ต้นลำดวนป่า ถ้าดูอ่างเก็บน้ำก็จะมีคน หาอยู่หากิน หาปูหาปลา หาหอย ต้นไม้ให้ความ ร่มรื่น ให้ความร่มเย็น เป็นมุมพักผ่อนของ ชุมชนของคนแถวนี้ บ้านผมเรียก ป่าก้านเหลือง ท่อขอบ นี่นะครับต้นก้านเหลือง นี่ก็ต้นก้านเหลืองนี่ก็ต้นก้านเหลือง หรือต้นตะกูนะครับ ต้นตะกรู ไม้เนื้ออ่อนนะครับ อ่อนมากๆ ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ แต่ให้ร่มเงาอย่างนี้ ดีที่หนึ่งเลย ต้นก้านเหลือง หรือต้นตะกรู นนทรี นนทรี หรือต้น อะราง ลูกของต้นตะกูนะครับเนี่ย ลูกของเขาเขียวๆต้นตะกรู ส่งพุ่มสวยๆให้ร่มเงาอย่างดี มุมนี้แหละครับ ที่เป็นมุมที่ ชาวบ้านชาวชุมชนแถวนี้ มาอยู่หากิน แล้วก็มาพักอยู่ร่มเงาของป่าไม้แถวนี้ มาชมวิวสวยๆของแม่น้ำ ของภูเขา มาพักร่มเงา ให้เย็นสบาย ต้นไม้ริมน้ำ ป่าไม้ริมน้ำ ต้นตะกรูเยอะเลยนะครับ ต้นตะกรู มีลูกเยอะเลยนะครับ ลูกเหลืองๆ ต้นตะกรูให้ร่มเงาอย่างดี แต่เป็นไม้เนื้ออ่อน แถวนั้นก็ต้นตะกรูทั้งหมดเลยนะครับ บ้านผมเรียกต้นก้านเหลือง ดอกเขาก็สวยอยู่นะครับ ดอกต้นตะกรู เหลืองๆ ทั้งลูกทั้งดอกออกเหลืองๆ เต็มเลยครับต้นนี้ ออกเยอะเลย โน่นก็ต้นตะกรู นี่ก็ต้นตะกรู ที่เขาว่า ป่าก้านเหลือง ท่อขอบ ก็ตรงนี้แหละครับ เป็นมุมพักผ่อน เป็นมุมที่เขามา นั่งเล่น ชมวิว ของอ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งสวยๆ นั่นคือเทือกเขาภูแฝก ส่วนโน่นคือ เทือกเขาภูพิโห เป็นเทือกเขาของอ่าง ของ ภูพาน ที่อยู่ติดกันในช่วงของจังหวัดสกลนครและจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้คนมาพักผ่อนหาปูหาปลาหาอยู่หากิน มาเลี้ยงปศุสัตว์พวกวัวพวกควายปล่อยไปตามริมอ่างนี่แหละครับ โอ้ตอนนี้ผมอยู่ใต้ร่มต้นตะกูริมอ่างตรงนี้ ลมพัดมาเย็นสบายเลยครับ เย็นสบาย มุมพักผ่อนของชุมชน อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ วิวสวยๆ ร่มเงาดีๆ ของ ต้นไม้ ที่อยู่แถวนี้ ว่างๆก็ มาพักผ่อน ชมวิว สวยๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้งนะครับ